สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อยากไปอยู่วัด
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปกินข้าวฟรี
เอาไปเลย
อยากไปอยู่วัด
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปกินข้าวฟรี
เอาไปเลย เอาไปเลย
อยากไป อยากไป จะไปเฝ้าไก่ ให้หลวงตา
ยาย หอนแต่หอนว่าหอนหาหาปลำปเหลือ
ฮ้อนเหมือนเพื่อไปแหวปีหน้าฮ้อนซ้ายฮ้อนขวาฮ้อนหน้าฮ้อนหลัง
หอนซ้ายหอนขวาหอนหน้าหอนหลังหอนหน้าสังหน้าสับหน้าไม่
ฮ้อนจริงฮ้อนตายฮ้อนไปฮ้อนเงา
หอนเหมือนลงอ่าวกระทะทองแดง
ฮ้อนจะเสื้อฮ้อนแหงขึ้นบนไฟฟ้า
ยาย เงินก็บ่มี มีแต่แต่เส้นตกแรงมาเล่นน้ำแล้วก็เต้น เล่นแล้วก็เต้น กินแล้วก็เต้น เต้นไปเต้นมานึกว่าคนเสียเส้น
เสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยไม่อยากเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยไม่อยากเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยไม่อยากเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยไม่อยากเสียเส้น
ทำไมไม่ตอบแชทนอนครับ ทำไมไม่อยากคุยก็นอน ทำไมไม่นอน ทำนอน นอนอย่างเดียว นอนมากนอน ที่บ่ตอบบ่อ่อนบ่บอกบ่เจ้าล่ะนอน นอนจ้า นอนครับ นอนเด้อ นอน <laughs> นอนเนาะคนมักนอนนี่จังได๋
อยากไปอยู่วัด
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไปกินข้าวฟรี
เอาไปเลย เอาไปเลย
อยากไป อยากไป จะไปเฝ้าไก่ ให้หลวงตา
ยาย หอนแต่หอนว่าหอนหาหาปลำปเหลือ
ฮ้อนเหมือนเพื่อไปแหวปีหน้าฮ้อนซ้ายฮ้อนขวาฮ้อนหน้าฮ้อนหลัง
หอนซ้ายหอนขวาหอนหน้าหอนหลังหอนหน้าสังหน้าสับหน้าไม่
ฮ้อนจริงฮ้อนตายฮ้อนไปฮ้อนเงา
หอนเหมือนลงอ่าวกระทะทองแดง
ฮ้อนจะเสื้อฮ้อนแหงขึ้นบนไฟฟ้า
ยาย เงินก็บ่มี มีแต่แต่เส้นตกแรงมาเล่นน้ำแล้วก็เต้น เล่นแล้วก็เต้น กินแล้วก็เต้น เต้นไปเต้นมานึกว่าคนเสียเส้น
เสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยไม่อยากเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยไม่อยากเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยไม่อยากเสียเส้นเสียเส้นเส้นเสียให้คอยเส้นเสียคอยไม่อยากเสียเส้น
ทำไมไม่ตอบแชทนอนครับ ทำไมไม่อยากคุยก็นอน ทำไมไม่นอน ทำนอน นอนอย่างเดียว นอนมากนอน ที่บ่ตอบบ่ออดบ่บอกบ่เจ้าล่ะนอน นอนจ้า นอนครับ นอนเด้อ นอน <laughs> นอนเนาะคนมักนอนที่จะได้